2แหนบไหนนะครับ 100,000 บาทนะครับเพื่อนๆ2แหนบไหนนะครับ 100,000 บาทนะครับเดี๋ยวตีพาเพื่อนๆมาดูกันแบบช้าๆและชัดๆนะครับต้องยอมใจนะครับนักสะสมนะครับเพื่อนๆตีขอขอบพระคุณนะครับนักสะสมรุ่นไหนก็ได้เลยนะครับรุ่นโบราณนะครับรุ่นกลางๆแล้วก็รุ่นปัจจุบันพวกเรานี้นะครับที่อดทนนะครับไม่แกะนะครับที่อดทนไม่แกะนะครับนี่นะครับก็คือโอ้ยหนักมากเลยนะครับสำหรับแบงค์10 บาทยกก้อนแบบนี้นะครับราคาเท่าไหร่บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแบบเร็วๆเลยนะครับเดี๋ยววางแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆและก็จะเริ่มนะครับปรับมุมกล้องลงมานะครับขออนุญาตนะครับถือแป๊บหนึ่งนะครับ ถือมุมกล้องแป๊บหนึ่งนะครับนี่นะครับ มาถึงตรงนี้เลยนะครับเอาเป็นว่านะครับเฉลยกันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาอีกทีนึงนะครับ2แหนบนี้นะครับ 100,000 บาทนะครับแบงค์5 บาทโบราณนะครับ100ใบเรียงเลขนะครับเพื่อน100ใบนะครับเรียงเลขนะครับนี่ก็คือแหนบละ 50,000นะครับแล้วก็นี่ก็แหนบละ 50,000นะครับแล้วเราก็กลับมาต่อกันที่แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ <coughs> ตีต้องยอมใจนักสะสมอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ความอดทนที่เขาได้มาเป็นก้อนได้มาเป็นแหนบนะครับแล้วเขาไม่แกะกันเลยนะครับ จนเพื่อนๆหลายท่านก็สงสัยกันว่าเอ๊ะมันเป็นของพิมพ์ใหม่หรือเปล่านะครับขอย้ำนะครับไม่ใช่นะครับเพื่อนๆลองสังเกตสิครับนี่ครับกระดาษที่มันเสื่อมเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ครับกระดาษที่เขาเสื่อมเป็นสีน้ำตาลแบบนี้แล้วก็100ใบแต่มันจะเสื่อมเฉพาะ2ใบแรกเท่านั้นนะครับที่โดนค่าความชื้นนะครับโดนค่าความชื้นนะครับแบบนี้นะครับทุกวันนี้2แหนบนี้หายากมากๆปีหนึ่งถึงจะได้มาแค่ประมาณแหนบหนึ่งโดยประมาณนะครับปีละแหนบปีละแหนบนะครับเป็นของหายากมากๆเลยนะครับก็คือแหนบละ 50,000 แหนบละ 50,000 2ตัวนี้แต่ตอนนี้นะครับติขออนุญาตกลับมาที่ตรงนี้ก่อนเลยนะครับประกาศราคาเป็นชิ้นๆเลยนะครับ แบงค์10 บาทนะครับแบงค์10 บาทนะครับ100ใบนะครับเรียงเลขนะครับ เห็นความสำเร็จไหมครับเพื่อนๆ10 บาทเท่ากันนะ10 บาทตัวนี้เมื่อประมาณนะครับ40 ปีที่แล้ว40 บาทรุ่นนี้เมื่อ40 ปีที่แล้วพอ10 บาทเมื่อ70 กว่าปีที่แล้ว75 ปีที่แล้วเห็นไหมครับความสำเร็จของราคาเห็นไหมครับมันเติบโตพอหากันไม่ได้ละราคาก็เติบโตเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นักสะสมรายใหม่นะครับหรือเพื่อนๆนะครับที่มีกำลังนะครับตีสนับสนุนนะครับ 3,500 บาทนะครับแหนบละนะครับเพื่อนๆสามารถแคปจอกันตรงนี้ได้เลยนะครับแหนบละนะครับ 3,500 บาทวางแนวนี้ดีกว่าเนาะเพื่อนๆจะได้แคปจอกันได้นะครับแหนบละ 3,500 บาทแคปจอเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆแคปจอไม่ทันก็บอกมานะครับใต้คลิปนะครับต่อไปนะครับแบงค์20 บาททรงม้านะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับนี่ครับเพื่อนๆปื๊ดปื๊ดปื๊ดอย่างนี้เลยนะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับเขาเรียกว่าแบงค์20ทรงม้านะครับ เป็นแบงค์20ที่พวกเราทันกันนะครับเป็นแบงค์20ที่พวกเราทันกันนะครับ สวยงามนะหายากกว่าแบงค์10อีกนะครับขอบอกว่าหายากกว่าแบงค์10อีกนะครับเพราะคนที่เขาจะเก็บแบงค์20นะครับเขาก็ต้องลงทุนมากกว่าถูกต้องไหมล่ะครับสำหรับแบบนี้นะครับ100ใบเรียงเลขนะครับ 4,500 บาทนะครับเพื่อนๆสามารถแคปจอได้ที่หันคลิปนี้แคปจอกันได้เลยครับ1 2 3นะครับแคปจอไม่ทันก็ทักบอกมาใต้คลิปเลยนะครับแหนบนี้นะครับ100ใบเรียงเลข 4,500 บาทนะครับต่อกันไปเลยนะครับแบงค์หายากมากๆ99ใบนะครับแหนบนี้มี99ใบเรียงเลขนะครับ99ใบเรียงเลขนะครับอยู่ที่นะครับ 30,000 บาทนะครับแบงค์ร้อยหายากนะครับพระเทพนะครับเพื่อนๆสนใจก็แคปจอมาเลยแบงค์ร้อยพระเทพนะครับ100ใบเรียงเลขนะครับ 30,000 บาทก็คือได้100ใบนะครับเพื่อนๆได้100ใบต่อไปนะครับนี่ก็คือหายากสุดๆเลยนะครับแบงค์ในหลวงบกพระหัตถ์นะครับเพื่อนๆแบงค์ในหลวงบกพระหัตถ์นะครับราคาจะอยู่ที่นะครับแหนบละนะครับ300บาทนะครับ300บาทนะครับนายหลวงบกพระหัตถ์นะครับเอาช้าๆนะครับเพื่อนๆช้าๆ1 2 3นะครับ1 2 3แคปจอทันกันอยู่นะครับเพื่อนๆและก็นะครับนี่นะครับที่เป็นกระแสที่สุดในอินเทอร์เน็ตอยู่ตอนนี้เลยนะครับเกี่ยวกับแบงค์ร้อยนะครับเห็นไหมครับที่มีแบบนี้ครับที่มีโรงเรียนนะครับเห็นไหมครับเห็นโรงเรียนใช่ไหมครับเพื่อน แล้วก็มี คนเดินกลับบ้านอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าแบงค์ร้อยเลิกเรียนแบงค์ร้อยเลิกเรียน นะครับแบบนี้นะครับหายากที่สุดในวงการเลยนะครับและที่สำคัญคือ100ใบเรียงเลขครับเพื่อนๆ100ใบเรียงเลขเพื่อนๆแคปจอรูปเนี่ยรูปโรงเรียนนี้ได้เลยนะครับ1 2 3ในร้านมีแค่แหนบเดียวเท่านั้นนะครับในร้านมีแค่แหนบเดียวเท่านั้นนะครับโอเคเห็นไหมฮะ ความยากอีกทีนึงก็คือใครล่ะครับที่จะเก็บมาได้เป็นก้อนนะครับคนที่จะเก็บเป็นก้อนได้ก็คือแบบไม่ธรรมดาจริงๆนะครับไม่ธรรมดายอมใจมากๆเลยนะครับและอดทนถึงขนาดที่ไม่แบ่งไม่แกะนะครับเก็บมาเป็นก้อนอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอให้เพื่อนๆชมกันแบบนี้เลยนะครับ เห็นนะครับกระดาษจะมีแบบสีแบบโบราณโบราณนะครับอายุ40กว่าปีกระดาษก็จะมีค่าความชื้นเปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ความสำคัญของแหนบนี้นะครับอ๋อที่เพื่อนๆยอมแบ่งมาให้นะครับเพื่อนๆเห็นเลข 8,000 ไหม เห็นเลข 8,000 แล้วก็ก้าวหน้าใช่ไหม เขาเรียกว่าก้าวหน้าก้าวหลังนะครับแล้วก็มีเลข 8,000 แล้วใน แบงค์เนี้ยมันจะมี8 4ตัวอยู่ใบเดียวนะครับแล้วก็จะมีก้าวหน้าก้าวหลังแบบนี้เยอะเลย3แล้วก็ก้าวหน้าแล้วก็ก้าวหลังเนี้ยเต็มไปทั้งแหนบเลยนะครับ ซึ่งตัวเลข9เนี่ยนักสะสมจะชอบเป็นพิเศษนะครับเอาเป็นว่านะครับแหนบนี้นะครับ <coughs> 3ไม่ใช่แหนบพูดผิดก้อนเขาเรียกว่าก้อนนะครับก้อนนี้ 39,000 บาทนะครับเพื่อนๆเห็นก็แคปจอกันมาเลยนะครับ1 2 3แคปจอนะครับทันนะครับ ต่อไปเลยนะครับ <coughs> และหายากที่สุดนะครับ เท่าที่ติจำได้จริงๆก็คือ ไม่น่าจะเป็นก้อนที่2ของทางร้าน หรืออาจจะเป็นก้อนแรกซะด้วยซ้ำนะครับ ก้อนแรกหรือก้อนที่2โดยประมาณนะครับ ที่ติหามาได้นะครับ ก็คือแบงค์20นะครับ พระเจ้าตากนะครับ พระเจ้าตากแบบเนี้ย แต่เป็นแบบ พันใบเรียงเลขเขาเรียกว่ายกก้อนนะครับ พันใบเรียงเลขแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ด่วนได้ด่วนนะครับ ราคานะครับอยู่ที่นะครับ ก้อนละนะครับ 49,000 บาทนะครับ แบงค์20อย่างเงี้ยเพื่อนๆจะเห็นละ วางผิดด้านขออภัยครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวขอกลับมานิดนึงนะครับ กลับมานิดนึงเพื่อนๆจะได้แคปจอกันทันนะครับ แคปจอกันทันไหมนะครับ สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยโอเค ชัดเจนแบงค์20 49,000นะครับ แคปจอมาเลยนะครับ1ครับ2ครับ3ครับ เพื่อนๆที่แคปจอไม่ทันนะครับ ก็ใต้คลิปกันมาได้เลยนะครับ สุดท้ายนี่แหละครับ นี่เลยนี่ครับ เป็นของหายากไม่แพ้กับชุด 50,000นะครับ เป็นของหายากนะครับ ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยครับชุด 50,000นะครับ เพราะมันโบราณมาก อายุนะครับ50 กว่าปีแล้วนะครับ50 กว่าปีแล้วสวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ โบราณนะครับ กระดาษธรรมดามันจะต้องถึงเขาไม่แกะก็จริงนะครับ แต่โดนอากาศมาแบบเนี้ยใบกลางๆก็จะสวยมากนะครับเขาเรียกว่าแบงค์10 บาทหลังวัดนะครับ แบงค์10 บาทหลังวัดนะครับเพื่อนๆ แบงค์10 บาทหลังวัดราคาจะอยู่ที่นะครับ 30,000 บาทนะครับเพื่อน30,000 บาทนะครับ หายากมากๆเลยนะครับ และก็นะครับต่อไปก็จะเป็นสิ่งที่ทุกคนหากันนะครับ ทุกคนหากันเลยก็คือแบงค์5 บาทในประเทศไทยจะมีเพียง2รุ่นเท่านั้นนะครับ แบงค์5 บาทในประเทศไทยจะมีเพียง2รุ่นเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเอาแบบนี้ก่อนนะ เพื่อนๆจะได้แคปจอกันทัน จะวางยังไงดีเนาะให้สวย เพราะว่ามันสวยไงฮะแบงค์10 บาทเนี่ย ตั้งแต่เปิดร้านมาจำได้ว่าได้มายังไม่ถึง10ไม่น่าจะถึง10แหนบนะครับแบงค์10 บาท แบงค์10 บาทเอาเพื่อนๆแคปจอเลยนะครับ 30,000 บาท1ครับ2ครับ3ครับ แบงค์10 บาทเนี้ยจำได้ว่าไม่น่าจะถึง10แหนบนะครับ ที่ผ่าน ทางร้านนะครับ นักสะสมแบ่งมาให้นะครับ ต่อไปก็คือหายากสุดๆ แล้วก็สวยเอามากๆนะครับ นี่ครับแบงค์นะครับ5 บาทหลังวัดนะครับ แบงค์5 บาทในไทยเนี่ยจะหายากสุดๆนะครับ แบงค์5 บาทในไทยเนี่ย5 บาทหลังวัดนี่จะหายากสุดๆนะครับเพราะว่าส่วนมากเขาก็จะใช้แบงค์บาทแทนใช่ไหมครับแบงค์บาทหรือแบงค์10แทนนะอันนี้ก็คือ เมื่อประมาณนะครับ50 กว่าปีที่แล้วนะครับ ก็จะมีแบงค์5 บาทในประเทศไทย ซึ่งตีเกิดมาก็ไม่ทันได้ใช้นะครับตีอายุ 40 กว่าแล้วนะครับ44 45 แล้วนะครับแต่ว่าแบงค์นี้เกิดมาไม่ทันจริงๆนะครับ แบงค์นี้ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ 35,000 ยกแหนบ100ใบเรียงเลขนะครับ100ใบเรียงเลขหรือจะรับเป็นคู่เซตแบบนี้ก็ดีมากนะครับ แต่ว่าทั้งหมดต้องอาศัยที่ความเร็วนะครับ มาถึงแบงค์นะครับ 50,000 บาทนี่นะครับ ที่บอกว่าตั้งแต่เปิดร้านมาได้มา2แหนบได้มา2แหนบก็คือแบงค์10 บาทนะครับ โทมัสอายุ 75 ปี 76 ปีโดยประมาณนะครับ 75 ปี 76 ปีโดยประมาณนะครับ นี่นะครับแบงค์แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆแบงค์แบบนี้เลยนะครับโบราณสุดๆแบบนี้เลยนะครับแหนบละนะครับ 50,000 บาทนะครับติดเหลืองอากาศเฉพาะใบแรกๆนะครับ2ใบแรกนะครับ2ใบแรกเนี่ยจะติดเหลืองอากาศแบบนี้นะ นอกนั้นก็จะสวยครับใบ50,000 บาทนะครับต่อไปนะครับสุดท้ายนะครับเวลาใกล้หมดนะครับเพื่อนๆแบงค์5บาทหายากนะครับโทมัสนะครับแบงค์5บาทใครๆก็หากันนะครับแต่หายากเฉพาะใบเดียวก็หากันไม่ได้แล้วนะครับแต่นี่นะครับได้มาแบบเป็นแหนบเลยนะครับ 50,000 บาทนะครับ50,000 บาท 1 2 3 แคปจอนะครับแต่2แหนบ100,000อย่างที่บอกนะครับ2แหนบแสนเดียวนะครับอย่างที่บอกก็คือ2รุ่นนี้นะครับถ้าเพื่อนๆรับคู่หนึ่งนะครับก็แค่แสนเดียวนะครับถ้าคู่นี้เพื่อนๆรับนะครับก็ 65,000 นะครับหรือเพื่อนๆนะครับจะยกทั้งถาดก็ลองรวมดูนะครับว่าเป็นยอดนะครับทั้งถาดนี้นะครับเท่าไหร่นะครับลองรวมกันดูนะครับเดี๋ยวติจะรวมแล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ